เรื่องราวที่ทุกคนกำลังจะได้ยินต่อไปนี้ครับเป็นเรื่องราวของนักศึกษามหาวิทยาลัยคนหนึ่งที่หายตัวไปอย่างลึกลับไม่มีร่องรอยไม่มีหลักฐานไม่มีใครพบเห็นเขาอีกเลยเหลือแต่เพียงการบอกเล่าถึงการมีอยู่ของเขาผ่านครอบครัวเพื่อนและก็รูเมทของเขาฟังดูเหมือนจะเป็นคดีคนหายตามปกติแต่ว่าไม่ใช่จนกระทั่งเวลาล่วงเลยมามากกว่า ห้าสิบ ปีอะตำรวจก็เพิ่งจะสามารถไขคดีการหายตัวไปนี้ได้เว้ยแต่ว่ารายละเอียดในคดีเนี้ยกลับมีบางจุดที่น่าประหลาดตรงที่มีคนรู้อยู่ก่อนแล้วว่าเขาอยู่ที่ไหนก่อนที่ตำรวจจะไขคดีได้ซะอีกแล้วคนคนนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับนักศึกษาคนนี้เลยแม้แต่อย่างเดียวไม่ใช่ญาติไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่รูเมทที่อาศัยอยู่ด้วยกันและไม่ใช่คนที่ลักพาตัวเข้าไปด้วยแต่เป็นหมอดูเป็นหมอดูคนหนึ่งที่ไม่รู้จักอะไรกับเขาเลยเว้ยแต่การทำนายทายทักของหมอดูคนนี้ทำให้ตำรวจปิดคดีได้ครับและนี่คือคดีการหายตัวไปของดักลาสบิกครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ที่เป็นหนึ่งในคดีบนโลกที่มีหมอดูมาให้เบาะแสการหายตัวไปของเขาครับ และคดีการหายตัวไปในเคสนี้สนับสนุนโดย Opuff ครับ และอยากจะบอกว่า Opuff เข้าไป X กับ One Piece นะครับผม อาหารเช้าซีเรียลโฮเกนมี สอง รสชาติครับนั่นคือรสช็อกโกแลตและคาราเมล และรสสายไหม อันนี้แปลกใหม่มากอยากให้ลองดู รวมถึงทุกคนสามารถแลกของพรีเมียมในการสะสมซองครบ หนึ่งร้อย ซองครับ พร้อมกับแนบใบเสร็จแลกรับโหมดลิขสิทธิ์จาก One Piece ฟรีๆฮะทุกคนสามารถกดดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เรื่องราวเริ่มต้นในปี สองพันยี่สิบสอง ครับทุกคน ตำรวจมหาวิทยาลัยยูทาห์เนี่ยได้จ้างนักวิเคราะห์ข้อมูลอาชญากรรมคนหนึ่งที่มีชื่อว่านิโคลมิเชล คุณมิเชลเขาเปิดแฟ้มคดีข้อมูลสูตรวิเคราะห์และข้อมูลระดับรัฐยูทาห์ออกมา แล้วก็เจอว่าที่มหาลัยยูทาห์เนี่ยมีคดีเย็นที่มีคนสูญหายไปจากระบบมามากกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ซึ่งคดีเย็นหรือว่า cold case เนี่ยหมายถึงคดีที่ยังไม่รับการแก้ไขหรือว่าคดีที่ถูกลืมแล้วนะ แล้วก็มักจะเป็นคดีที่ไม่มีความคืบหน้าแล้วแบบอย่างเช่นคดีฆาตกรรมที่ยังไขปริศนาไม่ได้หรือว่าคดีบุคคลสูญหายที่มันเกิดขึ้นมาอย่างยาวนานมากจนเบาะแสมันหายหมดแล้วอะแต่ก็ยังเปิดอยู่ในฐานข้อมูลของตำรวจอยู่แต่ตัวคดีมันไม่คืบหน้าแล้วเพราะว่าไม่รู้จะหาเบาะแสจากไหนแล้วเว้ยและคำว่า cold case ประกอบไปด้วยสองคำก็คือ cold ที่แปลว่าเย็นใช่ไหมและเคสที่หมายถึงคดีหรือว่าเหตุการณ์ cold case จึงเป็นคำที่แสดงให้เห็นถึงลักษณะของคดีเย็นหรือคดีที่ไม่มีความคืบหน้าอะไรแล้วอะประมาณว่าคดีที่มันถูก freeze ไว้แบบไม่คืบหน้าต่อทีนี้มีพันตรีคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าพันตรีเฮเธอร์สเตอร์สแนเกอร์ครับรองผู้บังคับการฝ่ายสืบสวนของมหาวิทยาลัยยูทาห์พอเขารู้เรื่องคดีเย็นนี้ปั๊บเธอก็ตัดสินใจรื้อคดีนี้มาสืบสวนใหม่อีกครั้งครับแต่คดีนี้มันมีเรื่องที่น่ากังวลใจอยู่คือเนเกอร์เนี่ยบอกว่าปัญหาก็คือเราไม่มีบันทึกของตำรวจจากปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม เลยประมาณว่าเนื้อหาข้อมูลคือมันหายหมดแล้วอะแต่มันก็อาจจะไม่ได้ยากเกินเกินไปคือเธอเนี่ยมองว่าการรื้อฟื้นคดีนี้มาสืบสวนต่อเนี่ยมันน่าจะพอเป็นไปได้อยู่มันจะมีพวกบันทึกคำให้การต่างๆที่มันพอจะหลงเหลืออยู่บ้างนะแต่ว่าสิ่งสำคัญในแนวคิดนี้เลยคือเธอบอกว่า สำหรับเธอแล้วอะจุดประสงค์ที่รื้อคดีนี้ขึ้นมาทำอีกรอบแบบเพราะเขาอยากปิดคดีนี้ให้ได้ คนที่รอการกลับมาของคนในครอบครัวหลักสิบปีอะไม่มีความสุขหรอก อย่างน้อยก็สามารถให้ผลกับพวกเขาได้ว่าคนในครอบครัวของพวกเขาไปไหนและเป็นอะไรไปแล้ว ก็คือเป็นการเห็นใจครอบครัวของฝั่งดักลาสบิดที่แบบมีคนในครอบครัวสูญหาย ก็คือไม่รู้ว่าเสียชีวิตไปแล้วหรือยังหรือว่าเสียสติแล้วคือไปอยู่ที่อื่นอะไรมาเนี้ยการรื้อฟื้นคดีนี้ขึ้นมาทำใหม่ก็อาจจะเป็นการหยุดความหวังของครอบครัวเขาว่าไม่ต้องหวังนะมีบทสรุปให้พวกเขาชัดเจน แต่คือคดีเย็นแบบนี้คือมันก็ไม่ได้เจอบ่อยๆนะแถมการไขคดีเย็นแบบนี้คือมันเป็นเรื่องที่ยากเนาะแต่ตัวเนเกอร์เนี่ยก็ตั้งเป้าหมายว่ายังไงก็ต้องไขคดีเนี้ยให้ได้ และคดีที่ว่านี้คือการหายตัวไปของนักศึกษามหาวิทยาลัยยูทาห์ที่ชื่อว่าดักลาสบิกนี่แหละครับทีนี้ part ต่อจากนี้จะเป็นการเริ่มการสืบสวนของคดีนี้เนาะเมื่อตำรวจย้อนกลับไปสืบคดีนี้อีกรอบหนึ่งตำรวจพบหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งจาก The Daily Utah Chronicle หนังสือพิมพ์ฉบับนี้ถูกตีพิมพ์เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมในปี เจ็ดสิบสาม ครับได้เผยแพร่การรายงานบุคคลสูญหายของดักลาสบิกครับนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยยูทาห์ซึ่งหายตัวไปจากหอพักเมื่อ เจ็ด วันก่อนดักลาสบิกหรือว่าชื่อเต็มคือดักลาสฮาริเวลบริกเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมในปี ห้าสิบ ที่เมืองโพคาเทโรที่รัฐไอดาโฮเขาเป็นบุตรของดอนน่าแพทริเซียฮาริเวลและฟรานซิสแฮโรบริกและเขามีพี่น้องสองคนได้แก่พี่ชายที่ชื่อว่าเดวิดครับและก็น้องสาวชื่อว่าซูแซนพอลล่าและเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมในปี เจ็ดสิบสาม ครับก็คือวันเกิดของดักลาสบิกนะเขาเดินออกจากหอพักที่มหาลัยยูทาห์ก่อนจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยครับแล้วไม่กลับมาอีกเลย แล้วก็มีข่าวลือว่าพอดักลาสบิกอ่ะออกจากมหาลัยไปแล้วอ่ะบริกก็โบกรถไปที่เมืองออกเดนทันทีครับเหมือนเขาตั้งใจจะเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือไม่ก็หนีออกนอกประเทศแต่บางคนเนี่ยเชื่อว่าบริกหายตัวไปในเชิงเขาที่อยู่หลังมหาลัยครับและปัจจุบันนี้ก็ไม่มีแม้แต่บันทึกที่บอกว่าใครรู้จักบริกดีพอ คือรู้แค่ว่าเขาเคยพักอยู่ที่หอพักหนึ่งแต่ตอนนี้หอพักนี้มันถูกรื้อถอนไปแล้วครับและถึงจะรู้ว่าบริกพักอยู่ที่ไหนแต่ก็ไม่รู้อยู่ดีว่าใครเป็น roommate ของเขาคือถ้าหาตัว roommate เจอก็สามารถสืบสวนต่อไปได้ใช่ไหมเพราะ roommate จะไม่ได้หายไปด้วยอะแล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนแจ้งความเรื่องที่บริกหายตัวไป ไม่มีแม้แต่ข้อมูลที่บอกว่าเจ้าที่เนี่ยเคยตามหาตัวบริกไปแล้วที่ไหนบ้าง คือข้อมูลมันแทบเลือนลางมากอะแถมยังมีรายงานที่ขัดแย้งกันเองครับนั่นคือเรื่องของสถานที่สุดท้ายที่มีคนพบบริก คือข้อมูลเก่าๆมันแทบจะแบบเบาบางลงมากๆอะแล้วมันแทบจะไม่มีอะไรสืบต่อได้เลยเว้ยจากตอนแรกๆที่ทีมสืบสวนนะว่าเออมันน่าจะพอเป็นไปได้ในการไขคดีครั้งนี้เนาะแต่ตอนนี้คือแบบมันยากมากอะทำให้ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาครับไม่มีใครตามหาตัวบริกเจอเลยครับและไม่มีใครที่สามารถปิดคดีได้ครับและนี่ก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับดักลาสบิกครับที่เนเกอร์รู้ พอดูจากข้อมูลที่มีอยู่ณตอนนี้ข้อมูลอันน้อยนิด โอกาสที่เนเกอร์จะตามหาตัวบริกเจอคือแทบจะเป็นศูนย์อะแต่เนเกอร์ก็ยังไม่ยอมแพ้ครับยังพยายามที่จะสืบคดีนี้ต่อไปได้ครับเธอตัดสินใจทำงานร่วมกับนักสืบคนหนึ่งที่มีชื่อว่าจอห์นไดอัลถึงแม้ว่าในตอนเริ่มต้นทั้งสองคนนี้จะมีข้อมูลเกี่ยวกับคดีนี้เกือบน้อยมากก็ตามนะแต่ว่าหลังจากลองพยายามหาข้อมูลเพิ่มเติมต่างอะที่พอจะมีเบาะแสแล้วเอามากองรวมกันอะการสืบคดีนี้มันก็เลยเผยเห็นความหวังเล็กๆขึ้นมาครับเมื่อตำรวจได้มาเจอข้อมูลว่าน้องสาวของบริกหรือซูแซนพอลล่าเนี่ยเคยโทรเข้ามาที่ศูนย์ของมหาลัยตอนปี สองพันสิบแปด ด้วยครับน้องสาวคนนี้โทรมาถามเรื่องพี่ชายตัวเองครับก็คือดักลาสบิกแต่ก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรกลับไปครับพอได้ข้อมูลการโทรนี้มาปั๊บนักสืบไดอัลก็รีบติดต่อกลับไปหาน้องสาวของบริกทันทีครับก่อนจะบินไปหาเลยที่รัฐแคลิฟอร์เนียนักสืบไดอัลมาที่นี่เพื่อเจอครอบครัวของบริกครับซึ่งตอนนั้นเขาเจอแค่น้องสาวของบริกและการเจอกันของทั้งสองคนน่ะก็ดูเหมือนจะทำให้การสืบคดีนี้คือมีความคืบหน้ามากขึ้นนะทั้งคู่เริ่มคุยเรื่องต่างเกี่ยวกับดักลาสบิกครับถึงตอนที่เขาหายตัวไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ซึ่งณตอนเนี่ยทางครอบครัวก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ไหนเว้ยและในตอนนั้นน่ะเดวิดพี่ชายของดักลาสบริกก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านครับและเดวิดเคยให้สัมภาษณ์กับสถานี เอ บี ซี โฟร์ ไว้ว่าตัวน้องชายเขาอ่ะได้ออกจากบ้านเกิดที่เมืองโพคาเทโรเพื่อมาอยู่ที่ยูทาห์ส่วนเดวิดอยู่ที่ยุโรปครับและตัวพี่ชายก็ไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆน้องชายเขาถึงหายตัวไปเฉยทีนี้หลังจากนั้นครับน้องสาวของบริกก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับดักลาสบริกให้ฟังครับรวมถึงเรื่องแฟนสาวของบริกด้วยเธอได้ให้ข้อมูลประมาณหนึ่งเกี่ยวกับแฟนสาวของบริกเอาไว้ครับแต่เธอก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับแฟนสาวมากครับรู้แค่ว่าอยู่รัฐอื่นทำให้นักสืบไลออนก็ไม่รู้จะตามหาแฟนสาวคนนี้ต่อที่ไหนเว้ยทีนี้นักสืบไลออนก็เริ่มพูดคุยเรื่องต่างครับของดักลาสบริกนะผ่านน้องสาวของเขาและเก็บหลักฐานต่างที่คิดว่าเกี่ยวข้องกับบริกมาและนักสืบไลออนก็มองว่าการจะหาตัวบริกให้เจอน่ะยังมีอีกหนึ่งเบาะแสที่สำคัญมากครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการตามหาด้วย ดี เอ็น เอ ครับเพราะคดีเนี้ยมันหามานานหลายสิบปีแล้วโอกาสที่เจอว่าบริกเสียชีวิตแล้วเนี่ยแล้วกลายเป็นศพนิรนามแบบมันมีสูงมากเว้ยถ้ามีข้อมูล ดี เอ็น เอ เก็บไว้ก็จะทำให้การหาตัวบริกเจอได้ง่ายขึ้นครับไม่ว่าเขาอยู่ในสภาพไหนก็ตามและเมื่อคิดแบบนั้นน่ะนักสืบไลออนจึงเตรียมอุปกรณ์ที่จะเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ครับเขาก็เลยใช้ไม้ swab ป้ายไปที่กระพุ้งแก้มของน้องสาวบริกครับซึ่งขั้นตอนนี้เรียกว่า cheek swab ครับซึ่งถ้าเคยมีการพบศพบริกในฐานะศพนิรนามจริงอ่ะตำรวจก็จะเจอข้อมูลนี้ได้ครับหลังจากที่เอา ดี เอ็น เอ เนี่ยไปเข้าระบบตรวจสอบฐานข้อมูลของจอห์นโดหรือคือศพนิรนามครับคือในสหรัฐอเมริกาทุกคนคำว่าจอห์นโดเป็นชื่อที่ใช้เรียกศพที่ไม่ทราบชื่อครับหรือคู่ความที่จำเป็นต้องปกปิดชื่อเพื่อเหตุผลตามกฎหมายหรือว่าอะไรต่างๆนะโดยจอห์นโดเนี่ยจะใช้สำหรับเพศชายครับส่วนเพศหญิงใช้คำว่าเจนโดและในปัจจุบันนี้มีการตั้งคำศัพท์คำว่า Baby Doe ด้วยที่เอาไว้ใช้สำหรับเรียกเด็กที่ไม่ทราบชื่อครับซึ่งถามว่าทำไมต้องตั้งว่าจอห์นโดหรือว่าเจนโดใช่ไหมเนื่องจากชื่อเหล่านี้ครับเป็นชื่อพื้นฐานที่พบได้ทั่วไปของชาวอเมริกันครับถ้าเป็นไทยก็เลยสมชายสมหญิงอะไรประมาณนั้นในสมัยก่อนนะและในคอมพิวเตอร์เนี่ยบางซอฟต์แวร์จะใช้ชื่อจอห์นโดครับสำหรับเป็นตัวอย่างในการกรอกชื่อและนามสกุลอีกด้วยอ่ะทีนี้นักสืบไลออนส่งข้อมูลให้ฐานข้อมูลที่รวบรวมจอห์นโดตรวจแต่สุดท้าย ดี เอ็น เอ ที่ไปเก็บมาครับไม่ตรงกับจอห์นโดคนไหนเลยในฐานข้อมูลครับเบาะแสที่ได้จากการบินไปรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยจึงมีแค่เจอตัวน้องสาวของบริกได้ฟังเรื่องราวของบริกครอบครัวบริกและเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ มาเหมือนจะคืบหน้าแต่มันก็ยังอยู่ที่เดิมครับทีนี้มันมีเรื่องเบาะแสโดยบังเอิญเว้ยคือผ่านมาประมาณสองเดือนน่ะหลังจากที่เนกเกอร์ตัดสินใจตามสืบคดีนะเดือนธันวาคมในปี สองพันยี่สิบสองอ่ะเนกเกอร์ได้พาลูกสาวของตัวเองครับไปหาหมอตามนัดที่คลินิกของสตีเวนวอร์เรนไม่ใช่เอ็ดลอเรนวอร์เรนนะซึ่งแน่นอนว่าเนกเกอร์กับหมอวอร์เรนเนี่ยไม่รู้จักกันมาก่อนครับหลังจากที่เธอพาลูกสาวไปหาหมอปั๊บเธอกับหมอวอร์เรนเนี่ยก็ได้พูดคุยกันไปเรื่อยตามภาษาหมอคนไข้อ่ะสักพักก็เริ่มพูดถึงเรื่องงานที่เนกเกอร์ทำทำให้หมอวอร์เรนรู้ว่าเนกเกอร์เป็นเจ้าที่ตำรวจของมหาลัยยูทาห์ครับแล้วประโยคต่อไปของหมอวอร์เรนทำเอาเนกเกอร์ช็อกเลยเว้ยคือมันเป็นความบังเอิญที่แบบอะไรวะอะไรแบบบังเอิญแบบโคตรโคตรอ่ะก็คือพาลูกไปหาหมอฟันคนนี้ที่ชื่อว่าหมอวอร์เรนใช่ไหมแล้วพอหมอวอร์เรนรู้ว่าเนกเกอร์เป็นเจ้าที่ตำรวจของมหาลัยยูทาห์ใช่ไหมก็เลยเป็นการคุยกันคือเป็นการคุยเรื่องหน้าที่การงานตามปกติเลยเว้ยหมอวอร์เรนเล่าให้เนกเกอร์ฟังว่าเออเนี่ยมันมีเรื่องแปลกๆอยู่เรื่องหนึ่งตอนปีเจ็ดสามตอนนั้นอ่ะผมเป็นนักเรียนอยู่ที่มหาลัยยูทาห์นี่แหละแล้วจู่ๆวันหนึ่งเนี่ย roommate ของผมก็หายตัวไป เอา roommate ของผมหายตัวไป พอเนกเกอร์ได้ยินเรื่องที่หมอวอร์เรนพูดปั๊บช็อกเลย ตกใจเลย ใช่เราอ่านเองยังตกใจอ่ะบังเอิญเกินไปวะสรุปคือหมอสตีเวนวอร์เรนอ่ะที่เนกเกอร์พาลูกตัวเองมาหาหมอฟันอ่ะเป็น roommate ของดักลาสบิกเว้ยและเธอก็มั่นใจว่าสิ่งที่หมอวอร์เรนพูดมากับคดีที่เธอกำลังตามสืบอยู่มันอาจจะมีความเกี่ยวข้องครับเธอจึงถามหมอวอร์เรนอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เขาเล่ารายละเอียดเรื่องที่ roommate ของเขาหายตัวไปและนั่นก็ทำให้รู้ว่าแท้จริงแล้ว roommate ของดักลาสบิกก็คือสตีเวนวอร์เรนหมอเนี่ยแหละและยังไม่จบสตีเวนวอร์เรนอ่ะหมอคนเนี้ยคือคนที่แจ้งว่า roommate ของเขาหรือว่าบริกเนี่ยหายตัวไปเว้ยหมอวอร์เรนยังเล่าต่ออีกว่าตัวเขานี่แหละที่โทรบอกครอบครัวของบริกเรื่องที่บริกหายตัวไปแล้วเขาก็เป็นคนที่เจอรถของบริกที่จอดทิ้งไว้ด้วยครับแม่งบังเอิญมากอ่ะคือแบบบังเอิญเกินคือตามสืบแทบตายไม่เจอไปหาครอบครัวก็ได้ข้อมูลอันน้อยนี้กลับมาแต่นี่คือพาลูกไปหาหมอฟันเอ้าหมอฟันเป็น roommate เฉยเมื่อหมอวอร์เรนรู้ว่าเนเกอร์เนี่ยกำลังตามคดีของบริกใช่ไหมหมอวอร์เรนจึงบอกพื้นที่ที่เขากับตำรวจเนี่ยเคยไปตามตัวบริกมาแล้วว่าไปสำรวจพื้นที่ไหนมาบ้างหรือว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมบ้างถึงแม้ว่าตอนนั้นตำรวจจะไม่พบร่องรอยของบริกเลยก็ตามนะและนั่นก็ทำให้ดักลาสบริกครับกลายเป็นบุคคลสูญหายนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาซึ่งหลังจากฟังเรื่องทั้งหมดนี้ปั๊บเนี่ยเนเกอร์ก็ไม่ได้คาดคิดเลยว่าเธอจะมาเจอกับเบาะแสของคดีนี้ที่มันสำคัญมากเว้ยซึ่งข้อมูลที่จากหมอวอร์เรนน่ะช่วยทำให้คดีนี้มันมีมูลมากขึ้นเรื่อยๆครับแต่ว่าหลังจากนั้นครับถึงจะได้ข้อมูลจากหมอวอร์เรนมาแต่มันก็คดีมันก็ไม่ได้คืบหน้าไปขนาดนั้นคือหมอวอร์เรนคือตอนนี้เป็นหมอแล้วแล้วตอนนั้นคือเป็นนักศึกษาแล้ว roommate หายตัวไปคือมันก็จะมีข้อมูลอยู่แค่นั้นอ่ะตอนนี้ก็เลยรู้เพียงว่าบริกมีน้องสาวอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียชื่อซูแซนพอลล่าและมี roommate ที่ตอนนี้เป็นหมอที่ชื่อว่าสตีเวนวอร์เรนและวอร์เรนเป็นคนแจ้งความว่าบริกหายตัวไปเป็นคนเห็นรถของบริกที่จอดทิ้งไว้แต่เมื่อตำรวจมาตามหากลับไม่พบตัวบริกซึ่งทำให้มีคนเชื่อว่าบริกเนี่ยน่าจะหนีออกไปต่างประเทศเลยครับหรือไม่ก็ตายอยู่ที่เชิงเขาหลังมหาลัยซึ่งตำรวจมหาลัยยูทาห์ได้ไปตรวจสอบที่เชิงเขาที่หมอวอร์เรนเคยไปครั้งนะแต่ก็ไม่พบเบาะแสอะไรเหมือนเดิมครับแล้วหลังจากที่เนเกอร์คุยกับหมอวอร์เรนน่ะคือมันผ่านไปเป็นปีอะคดีนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าเว้ยแต่ว่าตัวเนเกอร์เนี่ยยังไม่เลิกทำคดีนะครับเพราะอย่างน้อยเธอมองว่าตำรวจมีข้อมูลตัวอย่าง ดี เอ็น เอ แล้วเธอยังเชื่อมั่นแน่วแน่ว่ายังไงมันก็จะพอมีโอกาสที่ตำรวจตามหาตัวบริกเจอได้ครับทีนี้มาถึงหลักฐานชิ้นสำคัญซึ่งมันเกิดขึ้นเมื่อเดือนตุลาคมปีนี้แหละครับก็คือปี สองพันยี่สิบสี่ นะที่เกือบจะเป็นช่วงเดียวกันกับที่บริกหายตัวไปตอนปี เจ็ดสิบสาม ครับพรานป่าคนหนึ่งไปพบชิ้นส่วนกะโหลกมนุษย์สองชิ้นโดยบังเอิญเข้าใกล้กับยอดเขาแบล็กเมลเทนซึ่งชิ้นส่วนนี้อยู่ห่างจากมหาลัยยูทาห์ครับประมาณหกไมล์หรือว่า เก้าจุดหกห้า กิโลเมตรข่าวนี้ไปสะดุดตาของเนเกอร์ทันทีครับเพราะว่าชิ้นส่วนกะโหลกที่พรานป่าคนนั้นเจอมันอยู่ใกล้กับพื้นที่ที่หมอวอร์เรนเคยบอกว่าเขาเคยไปตามหาตัวบริกเมื่อหลายสิบปีก่อนครับนักนิติเวชและนักมนุษยวิทยาจากมหาลัยยูทาห์ครับก็ยืนยันว่าอายุของกระดูกเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกับช่วงที่บริกหายตัวไปเว้ยแถมลักษณะของกระดูกที่เจอเนี่ยมีการผุกร่อนจากสภาพอากาศไปตามกาลเวลาด้วยครับจึงแน่ใจว่ากระดูกนี้ต้องมีอายุราวประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีแน่นอนถ้าลองนับช่วงเวลานะบริกหายตัวไปตอนปีเเจ็ดสาม และเจอชิ้นส่วนกะโหลกปริศนาตอนปี ยี่สิบสี่ เท่ากับว่ามันผ่านมาแล้วกว่า ห้าสิบเอ็ด ปีนะและอย่างที่นักนิติเวชบอกครับว่าอายุกระดูกมันดูสอดคล้องกับช่วงเวลาที่บริกหายตัวไปจริงๆครับแล้วเนเกอร์ก็มองว่าชิ้นส่วนของกระโหลกนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเบาะแสของคดีนี้ที่บริกหายตัวไปก็ได้ครับเธอจึงตัดสินใจว่ากระดูกที่พรานป่าคนนี้พบยังไงก็ต้องเอาเข้าห้องแลบเพื่อไปเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ กับน้องสาวบริกให้ได้ครับอ่ะทีนี้คือตำรวจมหาลัยยูทาห์ได้รับอนุญาตให้เอาชิ้นส่วนกะโหลกที่พรานป่าคนนี้เจอไปตรวจห้องแลบใช่ไหมเป็นการตรวจเพื่อหาว่าชิ้นส่วนกระโหลกพวกนี้เป็นของใครมาจากไหนเทียบกับประวัติ ดี เอ็น เอ ของบริกครับซึ่งการตรวจสอบนี้ใช้ระยะเวลานานมากเพราะทางห้องแลบก็ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดใช่ไหมแล้วคือกะโหลกคือมีอายุมานานมากอะและในที่สุดครับหลังจากรอผลมาถึง ห้า เดือน ผลแลบของชิ้นส่วนกะโหลกนี้ก็ปรากฏออกมาครับผลแลบยืนยันแล้วว่าเศษชิ้นส่วนกะโหลกที่พบบริเวณเชิงเขาหลังมหาลัยตอนปี ยี่สิบสี่ นั้นมีความตรงกันกับญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ของบริกครับในระดับพันธุกรรมถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เว้ยเพราะฉะนั้นดักลาสบริกได้เสียชีวิตไปอย่างแน่นอนแล้วครับและดักลาสบริกไม่ใช่บุคคลสูญหายต่อไปเมื่อดูจากอายุของกระดูกเนี่ยเขาน่าจะเสียชีวิตมาประมาณ ห้าสิบ ปีแล้วครับนับตั้งแต่วันที่เขาหายตัวไปเลยเนเกอร์ก็เลยได้ให้สัมภาษณ์ภายหลังว่าตอนที่รับรายงานเรื่องกระดูกที่ว่าเนี่ยมันเป็นของบริกขึ้นมาเนี่ยอันนี้คือแทบจะหายใจไม่ออกเลยคือหัวใจเต้นแรงมือไม้สั่นไปหมดได้แต่คิดอยู่ในใจว่าฉันอ่านรายงานถูกใช่ไหมมันคือสิ่งที่เขาตามหามานานนั่นคือคดีมันปิดแล้วอะสิ่งที่เนเกอร์ทำตลอดมาทั้งหมดครับตอนนี้คือมันสำเร็จผลแล้วและในที่สุดเธอก็สามารถไขคดีได้สำเร็จครับเพราะเธอไม่เคยละทิ้งความหวังที่ตามหาตัวบริกให้เจอเลยหลังจากผ่านไปกว่า ห้าสิบเอ็ด ปี หก เดือน สิบเก้า วันตำรวจของมหาลัยยูทาห์ก็สามารถไขคดีเย็นนี้ได้ครับคดีการหายตัวไปของดักลาสบริกก็เลยสรุปว่าดักลาสบริกเสียชีวิตลงที่เชิงเขาหลังมหาลัยยูทาห์ครับและตำรวจก็ได้แจ้งผลเรื่องของการตรวจ ดี เอ็น เอ กับครอบครัวของบริกในวันที่ สาม พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า ครับแต่มันมีรายละเอียดที่น่าแปลกใจตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบสอง อ่ะจนถึง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก่อนที่จะพบชิ้นส่วนกะโหลกของดักลาสบริกเนี่ยเนกเกอร์กับนักสืบไดอัลเนี่ยก็พยายามรวบรวมข้อมูลของบริกให้ได้มากที่สุดครับหลังจากคดีนี้ปิดลงปั๊บนักสืบไดอัลก็เปิดเผยว่าการจะหาข้อมูลต่างเกี่ยวกับดักลาสบริกอ่ะคือมันหายากมากเว้ยเพราะดักลาสบริกหายตัวไปเมื่อปี เจ็ดสาม ใช่ไหมเทคโนโลยีหรือว่าโซเชียลมีเดียมันยังไม่เจริญครับแถมเวลามันผ่านมาหลายสิบปีมากไม่แปลกใจที่แทบจะไม่มีข้อมูลหลงเหลือกับตัวเขาอยู่เลยครับซึ่งข้อมูลสาธารณะที่พอจะหาได้อะก็มีแค่กลุ่ม Facebook ที่สร้างเอาไว้พูดคุยกันเรื่องคดีต่างๆครับหรือไม่ก็บทความเก่าที่ตีพิมพ์ในหนังสือเก่าๆอะไรเงี้ยจากข้อมูลทั้งหมดที่เหลืออยู่ครับทำให้รู้ว่าในปี หกแปด เนี่ยบริกจบการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมโพคาเทโรครับบริกเป็นคนฉลาดเข้าเรียนสายฟิสิกส์อยู่ที่มหาลัยยูทาห์เขาเคยรับรางวัลชมเชยจากโครงการหนึ่งด้วยและตอนที่นักสืบไดออลสืบหาข้อมูลครับคนที่รู้จักบริกต่างเล่าว่าในช่วงที่บริกหายตัวไปเขามีอาการซึมเศร้าครับและมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นด้วยส่วนครอบครัวของบริกเนี่ยนักสืบไดออลเปิดเผยว่าพ่อของบริกเป็นเภสัชกรครับและเป็นอดีตทหารผ่านศึกสงครามโลกครั้งที่สองมาแล้วแต่พ่อของบริกเนี่ยก็ได้เสียชีวิตลงในปี หกสี่ ครับด้วยโรคไตที่เป็นตั้งแต่เกิดส่วนแม่ของบริกก็เป็นครู หลังจากที่พ่อบริกเสียชีวิตไปเธอก็ไม่เคยแต่งงานใหม่เลยและเธอก็ได้เสียชีวิตลงในเดือนพฤษภาคมในปี สองพันสิบ ครับและข่าวการเสียชีวิตของดอนน่าบริกเนี่ยก็ไม่ได้พูดถึงดักลาสบริกลูกชายของเธอเลยคือมันคงประมาณว่าก็ยังไม่รู้ว่าลูกชายเป็นตายร้ายดียังไงคือเหมือนกับก็ไม่ได้พูดถึงว่าเออลูกชายเสียชีวิตไปแล้วหรือว่าอะไรเงี้ยนะแล้วทางครอบครัวของบริกเนี่ยก็เคยจัดพิธีรำลึกให้ดักลาสบริกในปี เก้าสิบ ไปแล้วครับซึ่งในปีนั้นเนี่ยดอนน่าได้เขียนบันทึกไว้ในไดอารี่ครับเป็นไดอารี่ที่นักสืบไดอัลเนี่ยมาพบระหว่างทำคดีนี้ครับซึ่งไดอัลได้ให้สัมภาษณ์เลยว่าเขาจะไม่มีวันลืมเรื่องนี้เลยเพราะไดอารี่เล่มนั้นน่ะมันมีรายละเอียดบางจุดครับที่มันฟังดูน่าเหลือเชื่ออยู่เว้ยในไดอารี่ของดอนน่าบริกแม่ของดักลาสบริกเนี่ยกล่าวไว้ว่าตอนนั้นที่ดอนน่าเนี่ยเดินอยู่ในห้างสรรพสินค้าหนึ่งในเมืองครับเธอบังเอิญเจอกับพนักงานขายคนหนึ่งที่บอกว่าตัวเองเนี่ยมีญาณพิเศษเว้ยหรือว่าพูดง่ายๆคือเหมือนเป็นร่างทรงหรือไม่ก็หมอดูครับเหมือนเดินผ่านแล้วทักซึ่งอันนี้คือเรื่องก่อนที่จะไขคดีนะคือเรื่องก่อนที่จะมีพรานไปพบกะโหลกนะหลังจากที่พนักงานขายอ้างว่าตัวเองเนี่ยมีญาณทิพย์ก็ได้มีการทำนายเกี่ยวกับตัวดอนน่าตรงหลายเรื่องครับดอนน่าก็เริ่มรู้สึกประหลาดขึ้นมาดอนน่าก็เลยพูดกับหมอดูคนนี้ว่างั้นคุณช่วยบอกหน่อยได้ไหมล่ะว่าตอนเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับลูกชายของฉันพอดอนน่าถามแบบนี้ปั๊บหมอดูคนนี้ครับก็ได้ทำนายเรื่องของลูกชายของดอนน่าตามคำขอของเธอไว้หมอดูบอกว่าลูกชายของคุณเนี่ยขึ้นไปที่เชิงเขาหลังมหาลัยเพราะตั้งใจจะไปจบชีวิตตัวเองแต่จู่ๆเขาเกิดกลัวขึ้นมาและตอนนั้นฟ้ามันดันมืดแล้วเขาก็เลยพลัดตกลงไปที่เชิงเขาหลังมหาลัยนั้นหมอดูพูดกับดอนน่าตบท้ายว่าเขาอยากให้คุณหาตัวเขาให้เจอจริงๆนะซึ่งตอนที่นักสืบไดอัลอ่านเจอรายละเอียดนี้ในไดอารี่เล่มนี้มันทำให้เขารู้สึกแปลกใจครับแต่ก็ไม่รู้สึกว่าติดใจหรือว่าต้องเอามาเก็บเป็นรูปคดีนะคือมันเป็นเบาะแสที่แบบเบาะแสของหมอดูทำนายทายทักวิเราเก็บไว้เป็นเบาะแสสำคัญดีกว่ามันไม่ใช่ไงแต่หลังจากที่พรานป่าคนนั้นไปพบชิ้นส่วนกะโหลกจนมันสามารถไขคดีสำเร็จเนี่ยเขาก็นึกถึงไดอารี่เล่มนี้ขึ้นมาเว้ยนักสืบไดอัลกล่าวว่ารายละเอียดพวกนี้เนี่ยมันฝังอยู่ในใจของผมเลยไม่ว่าจะเป็นจุดที่พบกะโหลกหรือสภาพภูมิประเทศที่ผมต้องเดินค้นหาคือการค้นหาเนี่ยเชิงเขามันชันมากเว้ยขนาดตอนกลางวันเนี่ยผมเองยังลำบากเลยที่ต้องทรงตัวให้ได้และยังต้องพยายามดูให้รู้เรื่องอีกว่ากำลังจะต้องเดินไปทางไหนอีกด้วยถ้าการตายของบริกเป็นอย่างที่หมอดูคนนั้นทำนายในปี เก้าสิบ จริงเขาก็คงจะตายทันทีตั้งแต่วันแรกที่เขาหายตัวไปครับสรุปคือถึงคดีของบริกอ่ะจะเคยกลายเป็นคดีเย็นแล้วก็เงียบหายไปนานกว่าหลายสิบปีเนาะแต่เขาก็ไม่เคยถูกลืมครับตัวสตีเวนวอร์เรนก็ยังเล่าว่าผมยังถึงภาพที่เขาเนี่ยใส่แว่นถือกระเป๋าเอกสารแข็งๆเดินเข้าชั้นเรียนได้อยู่เลยยังเห็นภาพข้าวของทั้งหมดที่อยู่เบาะหลังรถของเขาผมไม่มีวันลืมเลยแม้แต่เรื่องเดียวและก็จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ที่บริกจะหายตัวไปเนี่ยวอร์เรนก็รู้ว่าบริกถอนวิชาเรียนทุกวิชาก่อนจะจบเทอมเว้ยคือเหลืออีกแค่หนึ่งสัปดาห์จะจบอะคือบริกถอนวิชาทิ้งออกหมดเลยทำให้วอร์เรนเนี่ยพยายามผลักดันนโยบายของมหาลัยครับให้มีระบบการแจ้งเตือนเมื่อนักศึกษาเนี่ยถอนวิชาเรียนติดต่อกันสองเทอมครับซึ่งมันเป็นพฤติกรรมที่แปลกครับแต่จริงๆเรื่องของการทำนายจากหมอดูมัน มันก็แบบเป็นเป็นเรื่องที่มันก็เชื่อยากอะ่ะ คือตำรวจกลับมาสืบสวนในเชิงเขาหลังมหาลัยเพราะนายพรานไปพบกะโหลกใช่ไหมก็คือมันไม่ใช่เพราะคำทำนายของหมอดูจากไดอารี่นั้นที่แม่ของบริกเป็นคนเขียนเอาไว้อะแต่พอรูปคดีมันไขออกมาแบบนี้แล้วคือมันแบบเออมันก็น่าตกใจอยู่นะ ผมก็เลยอยากถามทุกคนที่ฟังคดีนี้มันจบว่าทุกคนคิดว่ามันเป็นความบังเอิญได้ไหมหรือว่าหรือว่าหมอดูคนนั้นเคยไปได้ยินข่าวมาแล้วก็ข่าวนั้นเหมือนว่าเออมีการสันนิษฐานว่าดักลาสบิกคนนี้น่าจะหนีออกนอกประเทศไปแล้วหรือว่าน่าจะเสียชีวิตหลังเชิงเขาอะไรเงี้ยคือไปรับ input มาก่อนแล้วคือพอได้คุยกับแม่ของดักลาสบิกก็เลยมีการคายข้อมูลนี้ออกมาแล้วมันบังเอิญไปอยู่ที่หลังเขาจริงอะไรเงี้ยอันนี้พยายามคิดในเชิงกับตรรกะทางวิทยาศาสตร์นะและทุกคนเลยครับคิดว่าคดีนี้มันเป็นความบังเอิญหรือมีคนที่มีญาณทิพย์จริงๆสามารถทำนายทายทักได้จริงๆสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับอ่ะก่อนจบคดีนี้ขอฝาก Opuff X One Piece เอาด้วยนะครับไม่ได้ขายตลอดนะครับจนกว่าสินค้าจะหมดรวมถึงของพรีเมียมทุกคนสามารถดูรายละเอียดแลกรับของพรีเมียมที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคดีนะครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ